สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนเช้ามื้อนี้ก็แม่น้อยเพิ่นไปตลาดพี่น้อง
เออตัวนั้นแหละ
ไปตลาดมาพากันเบิ่งมะกล้วยบ่ มะกล้วยบ่
เอาเด็ดตัวเทิงหักกระซุกหักเออซุกไรหมามันแก่แล้ว
เออซุกไรมากได้เด็ก เออ
น้องเมฆพี่น้อง
โคหลายแขก สองสามวีเป็นหา
ถ่ายนะแม่นี่
เอามะกล้วยพี่น้อง
สองสามวีเป็นหา ไม่เข้า
สบายดีพี่น้องบิ๊กกินข้าวนี่ก่อนเด้อ
<laughs>
ชิมชิมก่อนอ้น
สบายดีพี่น้อง
เอาเอาไป
ว้าเด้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 กล้วยซุกกล้วยซุก
ชิมข้ากกชิมข้ากกก่อน
มันบ่บอกว่าหน้ามึงก็ไปบัดเครือซะ
เออนะก็ว่าอยู่ไหนมาเอาวัดเครือเลย
ผ้าตัด
เออว่าแอ
เออก็แบ่งกันนี่ล่ะ
สองสามมือมันก็ซุกเลยครับบ่มเนี่ย
สุกบ่แม่
กระบอกซุกปันใดใดไอ้จีดเลย
เออบ่สองสามมือพุ่นแหละ
หากระนิ่มอยู่
บ่แล้วเจ้าก็ตัดออกจากต้นมันแล้ว
ตัดเอาจากต้นแล้วครับบ่มก็บ่เกินสองสาม
ตัด
เออ
มื้อมันก็สุกล่ะ
เพิ่นเฮงได้เพิ่นได
เป็นวีเป็นวี
เลขเพิ่งเพิ่นเฮ็ดห้าพันพุ่น อ้นพันนั่นเด้
คอยลืมซื้อ
ห้านลืมอีกแล้วโอ้ย
เออเฮ็ดได้จะว่าอ้นเนาะ
ลืมอีกแล้วครับผม
เฮ็ดได้จะ
เอาเราพันวังวัน มื้อนั่นเนาะเราเล่าเฮาฟังเออ
พันผึ่ง
งงงเป็นไงโย ว่า
อ๋อบ่ม บ่มก่อนตัดบ่มโลด
อะไรนะ
เอ้ยสุกบ่นะฮะ
โอ้ย
สำหรับพ่อใหญ่ผม
เอ๊ะ
สวัสดีพี่น้อง
เออ <laughs>
น้องเมฆ
คิดว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
หายิงกล้องอยู่
ยังบ่สุกซ้ำ
เดี๋ยวตัด
ไปเยี่ยมพ่อใหญ่ผม
นี่ก็เป็นเครื่องแม่น้อยเพิ่นซื้อมาพี่น้อง
พอเอาน้ำใส่ขู่มาฟ้องใส่ขู่ดับมา
ไปตลาด ลาวอ่าสิเฮ็ดต้มข้าวเปียกปลา
ไปส่งให้ยายนวลจันทร์
ไปส่งให้ยายนวลจันทร์เด้อจ้ามื้อนี้ก็เนาะ
ซื้อปลามาสองโตแล้วเอาเนื้อเลย แล้วเอาแต่เนื้อแล้วเขาสิต้มข้าวนี่แหละ
แม่น พี่น้อง สิต้มข้าวเปียกไปให้ยายนวลจันทร์น้องนัทสิเอาไปส่งก่อนแล้วก็ ให้เพิ่นกินข้าวก่อนแล้วก็บัดบัดนี้ก็น้องนัทสิมาแล้วก็
เอาน้ำขู่มาท้องเฮ้ย
ไปพ่อแม่น้อยแล้วก็มาถาเอาแพทย์แล้วก็ไปซักยาให้เพิ่นใส่สโลมให้เพิ่นเนาะ
แม่สิบโมงแพทย์บอกแล้วว่าสิบโมง
สิบโมง และน้องนัทเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาไปส่งเพิ่นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นสิบโมงเขาจังสิไปไปหาอันนั้นไปไปไปเขาสโลมให้เราสิบโมงเขาจังไป
แม่น
ร่างข้างๆนั่น
น้องทอง
สวัสดีจ้าปลุง
อ่ะล่างทิ้งให้ข่อยห้องพักเอาไปล่างอยู่คนเขากินครับ
นี่ก็ข้าวกระต้มข้างหม้อถาเรียบร้อยพี่น้องเลย
ทุกอย่างนี่เอาไว้ในห้องเลยยังเพื่ออะไรใส่นั่นเลย
กดปุ๊บมาเท้าสี่น้องนัทสิเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้ามื้อนี้ก็มีหอมทุบกระเทียมทุบแล้วก็ อ่าอ่ากระเทียมทุบหอมทุบขิงทุบค่ะพี่น้องแล้วเราก็สิเริ่มปรุงได้เลยพี่น้องมานี่ เอาเครื่องปรุงเลยเด้อจ้าพี่น้องปรุงใส่แบบเดียวกันเลย เพื่อเขาสิได้อันน่ะเติมน้ำลายเถื่อเขาก็บ่ได้ปรุงค่ะพี่น้อง
เติมน้ำดีเลยท้องเด้อ
เอาข้าวลงเลยจ้าพี่น้องแบบนี้ นี่ พอดีมันนั่นผุมันกระเบิดมันกะนะพี่น้องเอ้ยหลาย หมอแดงนี่เฮาสิมาต้มอ่าปลา
ต้มปลาเพื่อให้มันทันกัน
ขิงนะจ้ะพี่น้องใส่ขิงก่อน
หัดไผ่กันเลย มันปุ๊บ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 
อัดพี่น้องแบบนี้ ตึ๊บเรียบร้อย
ตามตามหันไปล่างมือท้อง
ถ้าปลาสุกเลยก็ ถ้าข้าวสุกเราจะสิ ตักไปให้ยายนวลจันทร์เลยเด้อจ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ข้าวเฮาก็ละ เริ่มสิผุแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
อืม มันบ่เปื่อยแล้วมันแซ่บ
นี่ มันอันนั้น
มันพอดีพอดีมันจังแซ่บเลย
แม่น ก่อนเลือดพี่น้องเฮาสิ เอาใส่หม้ออะไรแม่น้อย
เอาเอา เดี๋ยวให้มันสุกปลาปลาสุกปลายังคะเอาลงหม้อเลยเลือดค่ะ
นี่พี่น้อง แม่น้อยไปตลาดเองเลยจ้ามื้อนี้
หอม
ปลากะสุกเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวก็สุกแล้วบัดนี้เฮาก็สิไปเอาเลือดลงหม้อนั่นเด้อพี่น้อง
เออเอาแต่เช้าได้มื้อนี้ได้
อืมเลยพี่น้อง
เอาเลือดลงเลย
เรียบร้อยบัดนี้น้องนัทสิไปส่งกับน้องทองเด้อจ้า
คนที่ จะพัน
ปลาเฮาเอาปลาไว้ในนั้นเลยเด้อพี่น้องเวลาเฮาคนมันสิเปื่อยแล้วเฮาตักแล้วแล้วเฮาก็ไปตักปลาใส่ในถ้วยเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
ตักให้ยายเด้อพี่น้องเพิ่นก็กินบ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
กินเดียวกับบ่บ่หมดดอกเราน่ะ
สิเดียวก็บ่เบิดดอกเป็นทีสองสามคำก็อยากให้เพิ่นกินของแซ่บๆเนาะแม่น้อยเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เรากินเนี่ยสุดยอดเลยนี่แซ่บ เลือดก็ใส่
สุดยอดเลย
ใส่เนาะอันหนึ่งเนาะเลือดเนาะ
โดย
ให้เขาบดบดให้เนาะ
แม่น
มันก็ มีวิตามินเอา ทายมัน
เรียบร้อย
เนื้อปลานี่จ้ะ อ่า ผักหอมเขาบ่ใส่เลย อ่ะ
เพิ่นกินบ่ได้
โอ้ยหอม ใส่หอมเจียวใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
ใส่หอมเจียวเพิ่นพี่น้อง
พอให้มันมีสีสันพอให้เราอยากกินเนาะ
แม่น
น้องนัดกับน้องทองเด้อ
โดย
ไปส่งเราเด้อเขียวจับไปข้าวเดียว
เรียบร้อย
ให้ข้าวเช้าเราเนี่ยโอ้ข้าวต้มปลาพี่น้องข้าวต้มปลาเปิดดอกเขากัน
นี่เด้อพี่น้อง สิแบ่งเอาไปให้สาวอ้นน้องลุงเนาะ
เดี๋ยวเขาหลายคนอ่ะ
แม่จีนมื้อนี้เพิ่นก็สิได้เมื่อ
เปียกปลาข้าวเปียกปลา อ่าต้องซอยหอมโหยมาไหนมา
โอ้ยหอมเจียวพี่น้องมานี่
หอมบัวมามีดมา
ซอยหอมบัวหอมป้อมใส่พี่น้องมานี่ ต้มข้าวเปียกตอนเช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เขายังบ่ใส่พริกเพื่อว่าน้องลูกเรากิน
น้องลุงกินบ่ได้เนาะ
อืม
นี่เรียบร้อย
สุดยอดอ่ะ นะ
นี่พี่น้อง
ไอ้จีดเอาเขาเอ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 าเขาเปียกเข้านี่ เขาเปียกปลาได้
ขอเปียกป้านะ
ให้นางลุงให้นางอ้น อะไรคนไปใส่หมดเลย
ไปใช้เลยพอ ฮะ ฮะ
หาอุ้มน้องเมฆอยู่พี่น้อง
ข้าอุ้มน้องเมฆอยู่พี่น้อง
ตาสร้างเพเร่นะท้าวเมฆ
บ่มีคนบ่
แล้วขับมาใส่แหละเออ
ไปใส่หมดแล้ว
หอนเฮือนเลยพี่น้อง
มันตัดอยู่บ่นี่มันฮ้อนอยู่บ่นี่
<laughs> ฮ้อนอยู่บ่เหมาะน้ำฮ้อนนะ เอ้แม่เฒ่าก็มาเฝ้าเอาข้าวเปียก ข้าวเปียกปลาต้มข้าวเปียกปลามาให้ป้อนแล้วเด้อ
ลุกเลยนะอย่าลุกนั่งไหน
เออ เออแม่เฒ่าเอ้ย อ้ายเราหนาว
จ้า
แม่เฒ่า
ใช่
ฮ่าใครแน่ล่ะบ่ เฮาต้มแม่เฮาต้มข้าวเปียกปลามาให้สดร้อนๆเด้อ
เนี่ย
แล้วจะหน่อยประมาณสิบโมงแหละสิอ่าไป ท่านหมอสิมาใส่ชะโลมให้อีกเลยก็สิไข้แน่เด้อแม่เฒ่าเด้อ <laughs> หนาวบ่แม่เฒ่า
ฟังอยู่เลย ฟังได้
อืมเพิ่นตอบอยู่เด้อพี่น้องไข้แน่เลย สดข้าวเปียกร้อนๆเด้อ แซ่บบ่หมูยองนะแม่เฒ่า
แซ่บบ่
<laughs> แล้วงึกหัวพี่น้อง ซื้อหมูยองมาให้บัดนี้เฮาสิเมื่อก่อนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อืม
จะหน่อยสิบโมงแล้วก็สิมาให้ท่านหมอใส่ชะโลมให้แล้วเจ้าก็สิดีสิเซาบัดนี้ มีแฮงขึ้นมาเด้อแม่เฒ่า
อืม บ่เว้าแล้วแต่งึกหัว
<laughs> เออ
เอาเนาะ
นั่น
กินบ่ข้าว จะตบข้าวเปียก
ๆต้มข้าวเปียกปลาแม่เฒ่า
ป้อนอีกนะ
กินแล้วว่ามันหมา
อ้าวกินแล้วบ่แม่นหมาว่าซั่น
เออ <laughs> เห็นก็ว่าเลยนางเอ้ย
กินแล้วบ่แม่นหมาว่าซั่น
หนาวแห้งบ่แม่เฒ่า นี่แซ่บแซ่บเด้อแม่เฮาต้มนี่แม่เฒ่าเอ้ยข้าวเปียกใส่ปลานี่ แซ่บอหลี <laughs>
ไหนบ่สีนผดได้ได้
เด้อเอ้ยเฮาเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อจะไปสิบโมงสิมาใส่ให้เราอีก
เออเออป้อนข้าวแล้วก่อน
<laughs> จักหน่อยชาวนางสิมาเล่นนำแม่เฒ่าชาวนางที่มาตัดผมให้เจ้าหาเด้เจ้าจื้อบ่ แหมว่ากะจื้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาปลาให้แล้วแหน่คือบ่เอาปลาให้แล้วแหน่
อย่าเราอันนั้น มันยังฮ้อนอยู่ให้มันเย็นจังเอาป้อนเราอีก
อ่า อืมเราสิหลับ
แล้วกินแล้ว ยันเรารับอยู่สิรับอยู่
กินข้าวก่อนเด้อแม่เฒ่าให้มันมีแฮงก่อน มันร้อนพี่น้องเอ้ย เจ้าก็นอนนี่เลยบ่
นอนนี่แหละแล้วก็แม่นอนกลางอยู่แต่กลางเว้นกลางคืนแหละให้แม่อยู่เผา
อืม
ค่าลูกเลยจ้ะลูกสองคนลูกน้อยคนหนึ่ง
<laughs>
แซ่บบ่หลี
อื
ถ้าเว้ย
มเราเอาปากขาเลย
แซ่บๆ
อืม
โอ้คักอะไรจังไดแซ่บบ่
แซ่บบ่แม่เฒ่า อืมอยากลุกเลยวะ
อยากลุกลุกเอาทุกเอาลูกนั่งขึ้นหนึ่งแหละ อ่ะ อ้อโอ้
แซ่บอะดี <laughs> ลูกไปตลาดต้มให้เพิ่นแต่เช้าเพราะอยากไปหิวข้าว
ป้อนอันนี้อันโชคโอวัลตินให้กิน
เนี่ย
กินหลายเติบ อ้าวอีกคำหนึ่ง เด้
อืม แซ่บบ่แม่เฒ่า อื
อืมอืม
ม
เรากินได้หลายคำก็มีแห้งขึ้นแล้ว
แม่น ฮ้อนๆเนาะ
มันยังร้อนอยู่เดี๋ยวมันเย็นจังสิป้อนเราอีกเอาป่าให้เราอัน
มาให้ปานนี้ให้แม่เฒ่าเพิ่นกินต่อเด้อพี่น้องน้องนัทก็สิได้เมื่อแหละถ้าไปกินที่เขานี่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮามาเรียบร้อยแล้วจ้าก็ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ข้าวเปียกเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อยก่อนพี่
นี่เลย
เปียกปลา แม่น้อยเห็ดข้าวเปียกปลา อันหยังย้ายมาจากไหนเนี่ยลูก
ยายว่าแซ่บ <laughs>
ลูกนั่งได้แล้ว
ตุกหนังได้แล้วเอื้อยนะว่าเราวนอยากลุกอยู่ว่ะ
นั่นเห็นบอก
เราก็อยากติดหลังดิ
บอก
แม่น
เห็นบอก
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท ที เค เอส นี่เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า
แม่แฟมิลี่นะจ้าเดี๋ยวคำโฆษณานะจ้าคลิปสวัสดีค่ะจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย